โอ้ เสียดายครับพี่น้อง EP ที่ผ่านมา ไม่ได้ตัวนะครับ โอ้ ไก่ป่าเข้าสามตัว แต่ก็มีความสุขครับ ความสุขที่ได้เห็นไก่ต่อไก่ป่านะครับ วนๆ กันครับพี่น้อง โอ้ ความสุขนะครับ หลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับ เข้ามาพักผ่อนสมองครับพี่น้อง สำหรับวิถีคนดงก็การพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการต่อไก่นี่แหละครับ รู้สึกว่ามีความสุขมากครับพี่น้อง วันนี้อากาศดีครับ 8 โมง 8 โมงกว่าแล้วนะครับ อากาศดีนะครับ เริ่มจะเข้าฤดูร้อนนะครับ เป็นช่วงกำลังเปลี่ยนฤดู จากฤดูหนาวนะครับ เป็นฤดูร้อนนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วิถีคนดงเองก็เป็นไข้เป็นหวัดเหมือนกันนะครับพี่น้อง เพิ่งหายนะครับ เสียงไก่ยังเงียบๆ อยู่เลยครับพี่น้อง เดินมาพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวหาวางแถวๆ นี้นะครับพี่น้อง โอ้ มีรอยขี้วัวด้วยนะครับ ชาวบ้านก็เอาวัวมาเลี้ยงอยู่ในป่ายูคานี่แหละครับพี่น้อง แต่ห่างจากหมู่บ้านไกลนะครับ ประมาณ 3 กิโลนะครับ นู้นหมู่บ้านอยู่ทางนู้นพี่น้อง เข้ามาตรงเนี้ยประมาณ 3 กิโลนะครับ เข้ามาในป่า อันนี้ก็จะเป็นแนวป้องกันช้างป่า ริมๆ ป่ายูคานะครับ โค้งๆ นะครับ ระยะทางประมาณ 100 กิโลนะครับเนี่ย จากบุรีรัมย์จนถึงจังหวัดโคราชนะครับ เดี๋ยวหาทางลงไปทางด้านนะครับพี่น้อง มีเสียงขันก็จะวางไม้ซุ่มเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลงไปตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวไปหาไม้วางแถวรุ่นพี่น้องข้างหน้านะครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เวลาผมดักคืนไก่ ไก่มันก็ไม่เข้ามาครับพี่น้อง ไก่เข้ามาสองตัวครับ เป็นไก่หนุ่มอีกแล้วพี่น้อง ไก่หนุ่มเข้ามาสองตัวครับ หมายนี้ครับ แต่ว่าหมายนี้เจ้าฟ้าสางเล็กขันนานอยู่นะครับพี่น้อง ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ ขันนานอยู่นะครับนะ ประมาณครึ่งชั่วโมง โอ้ย พี่น้องรู้ไหมมันอยู่ตรงไหนไก่อะ ผมนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งตรงนี้นะครับเนี่ยนะ ตรงต้นยูคาขาวๆ นะ ไก่มันเขี่ยอยู่ตรงนี้พี่น้องนี่ ไก่มันอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ มันเดินมาเล่นตรงนี้เลยนี่ เดินมาแล้วก็หยุดนะครับ อีกตัวหนึ่งวิ่งไปทางนู้นนะครับผม วิ่งไปทางนู้นนะครับ แล้วก็วิ่งออกไปนะครับ ก็กลับมาใหม่พี่น้อง กลับมาใหม่นะครับ มันอยู่ใกล้ๆ ไก่ต่ออีกแล้ว ไม่เดินไปหาคืนทาง โอ้ย ผมเลยปวดสมอง โอ้ย เจ้าฟ้าสางเล็กครับ อันนี้หลักที่ 3 นะครับพี่น้อง หลักที่ 3 นะครับ ขันเข้าสามหลักเลยครับพี่น้อง โอ้โห เสียดาย เป็นความผิดพลาดของตัวเองนะครับ ไก่หนุ่มเขาพี่น้อง ไก่หนุ่มเขา อุ้ย เสียดายจริงๆ พี่น้อง อุ้ย นั่งลุ้นจนพี่น้อง ผมนั่งลุ้นนะครับ เนี่ย ผมนั่งอยู่ใกล้ๆ เนี่ย <laughs> โอ้ย เสียดายเลย นู่น เดินไปทางนู่นพี่น้อง นู่นครับ เดินไปทางนู่น ผมก็เลยลุกขึ้น ผมหักกิ่งไม้นะครับ หักกิ่งไม้แล้วผมก็เลยลุกขึ้น มันจะบินไปทางนู่น <laughs> นะครับ ได้ยินเสียงกิ่งไม้นะครับ ก็เลยบินหนีนะครับ ก็เลยบินหนี ผมก็เลยลุกขึ้นมานะครับพี่น้อง โอ้ย เจ้าฟ้าสางเล็ก เสียดายพี่น้อง ไก่มาทางนี้แล้วดิ นี่ ไก่มาทางนี้ นี่นะครับ ไก่มาทางนี้แหละครับ อุ้ย ไม่เป็นไรครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของวิถีคนดงนะครับ เดี๋ยวจะพาเจ้าฟ้าสางเล็กเดินต่อไปเรื่อยๆ แหละครับ ตามริมป่ายูคาไปเรื่อยๆ แหละครับผม รถผมจอดทางนู้นพี่น้อง ผมเดินอ้อมนะครับ ผมเดินอ้อมมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ก็ประมาณ โอ้ 9 โมง 9 โมง 21 นาทีนะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ ผมวางไก่ตั้งแต่ 8 โมง 8 โมง 40 อะพี่น้อง เกือบ 40 นาทีนะครับนี่ หลักนี้นะครับ <laughs> อู้ เสียดายครับผม เจ้าฟ้าสางเล็ก โอ้ย เชือกไปพันหลักพี่น้อง โอ้ เชือกพันหลักเลย ไหนดูสิ ไหนนะ โอ้ กำเวียนเลย เชือกพันหลัก <laughs> โอ้ ดินแข็งอย่างมากพี่น้อง ปักอย่างยากเลย ไม่เป็นไรครับผม โอ้ วันนี้เป็นอะไรที่สุดยอดครับ ครับพี่น้อง เป็นอะไรที่เยี่ยมมากครับ ไก่เข้าทุกหลักเลยครับนี่ วันนี้มาหลักที่ 3 ก็เข้าทั้งสามหลักนะครับ โอ้โห วันเดียวกันนะครับ พี่น้องท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ ของวิถีคนดงนะครับ EP ที่ผ่านมานะครับ เป็นเจ้าฟ้าสางเล็กนะครับ ออกมาวันนี้ครับ หลักแรกได้แต้มครับพี่น้อง หลักที่ 2 พลาด หลักที่ 3 ก็พลาดอีก โอ้ เสียดายครับผม ไม่เป็นไรครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเดินตามหมายนี่แหละครับ หมายป่ายูคา ริมป่ายูคาเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของวิถีคนดงนะครับผม โอ้ พี่น้อง ขันอยู่นี่ครับ ไปเลยครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปของวิถีคนดงครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ต่อไปครับผม สวัสดีครับผม ว้าย ขันอยู่เลยพี่น้อง ไป ไป ไป